สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเช็คสภาพอากาศใน EARTH REPORT วันนี้กับดิฉันสลิตา พรรณลึกค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยและก็ประเทศไทยนั้น ค่อยๆอ่อนกำลังลงค่ะทำให้ประเทศไทยนั้นมีฝนตกที่น้อยลงกว่าช่วงที่ผ่านมาและที่สำคัญค่ะบริเวณภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนั้นจะมีคลื่นลมที่น้อยลงกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยค่ะแต่ว่าในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนนี้สิคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมนั้นจะค่อยๆมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งนึงค่ะลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยนะคะจะมีฝนตกหนักมากกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะแล้วก็คลื่นลมนะคะบริเวณทางอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนั้นจะสูงประมาณ 2-3 เมตรเลยทีเดียวค่ะเราไปดูนะคะรายละเอียดแต่ละภูมิภาคของประเทศไทยในตอนนี้กันเลยค่ะเราขึ้นไปกันที่ภาคเหนือเลยนะคะภาคเหนือของเราในตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะมีเมฆมากเช่นเดียวกันแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะอยู่ที่30%ของพื้นที่ส่วนมากจะไปตกหนักอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพะเยาแล้วก็ลำพูนทำให้ตอนนี้มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสค่ะเถิบมาข้างๆค่ะกับภาคอีสานนะคะก็มีเมฆมากเช่นเดียวกันค่ะภาคอีสานในตอนนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ30%ของพื้นที่ค่ะส่วนมากอยู่ที่จังหวัดเลยหนองคายแล้วก็อำนาจเจริญนั่นเองค่ะทำให้ตอนนี้อุณหภูมิเฉลี่ยของทางภาคอีสานอยู่ที่ 33 องศาเซลเซียสค่ะเถิบลงมาด้านล่างค่ะกับภาคกลางนะคะภาคกลางในตอนนี้ก็มีเมฆเป็นส่วนมากเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆนะคะอยู่ที่30%ของพื้นที่แต่ว่าฝั่งภาคตะวันออกนะคะฝนจะตกเยอะกว่าหน่อยค่ะอยู่ที่40%ของพื้นที่ส่วนมากจะไปตกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดทำให้ตอนนี้มีคลื่นในทะเลสูงประมาณ2เมตรค่ะใครที่จะไปเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต้องเช็คสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดสักเล็กน้อยค่ะลงมาต่อกันที่ภาคใต้ของประเทศไทยกันเลยค่ะภาคใต้ตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะมีเมฆเป็นบางส่วนเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ค่ะสำหรับใครนะคะที่จะไปท่องเที่ยวทางฝั่งอ่าวไทยตอนนี้ถ้าอยู่บริเวณริมฝั่งนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรค่ะแต่ว่าถ้าออกไปเที่ยวตามเกาะต่างๆที่ห่างออกจากฝั่งไปจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะข้ามมาฝั่งอันดามันบ้างค่ะตอนนี้ก็มีเมฆเป็นบางส่วนเช่นเดียวกันแล้วก็มีฝนตกอยู่ที่20%ของพื้นที่ค่ะแต่ว่าส่วนมากนะคะจะไปตกหนักอยู่ที่จังหวัดระนองพังงาและก็ภูเก็ตทำให้ตอนนี้ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปนะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรค่ะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงมาจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรค่ะสำหรับใครที่จะออกไปท่องเที่ยวตอนนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนว่าเรือเล็กยังไม่ควรออกจากฝั่งในตอนนี้ค่ะส่วนกรุงเทพและปริมณฑลในตอนนี้นะคะก็มีเมฆมากเช่นเดียวกันแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะอยู่ที่40%นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่จะออกไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดในวันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ EARTH REPORT ในวันนี้แล้วกลับมาติดตามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ